สวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วู้ฮู้ วันนี้ครับเรายังอยู่ในหัวข้อที่สำคัญมากๆครับ นั่นคือซีรีส์ไตวายต้องรอดนะครับ ซีรีส์นี้มีทั้งหมด ยี่สิบ คลิปนะครับ ใครยังไม่ได้ดูนะครับ คลิปก่อนๆนะครับ ผมวางลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ ท่านก็กดไปดูได้เลย วันนี้เราอยู่ในตอนที่ สิบห้า แล้วครับ ซึ่งเป็นตอนที่สำคัญมากๆ สำคัญไม่น้อยไปกว่าตอนอื่นๆเลย ทั้งๆที่ไม่ใช่ เรื่องของผู้ป่วยโดยเฉพาะ ในบทนี้เราจะคุยกันเรื่อง สาม ความสำคัญ ของครอบครัวที่ดูแลผู้ป่วยโรคไต หรือคนในครอบครัวของผู้ป่วยโรคไตนั่นแหละนะครับ มีความสำคัญแบบมากๆโคตรๆและ ต้องบอกเลยว่าครอบครัวเนี่ย ของผู้ป่วยโรคไตเนี่ย ต้องยอมรับกันเลยฮะเหนื่อยนะแล้วก็เห็นใจมากๆ แต่ว่า ผู้ป่วยโรคไตก็มีแต่ท่านแล้วล่ะฮะ <laughs> ที่จะอยู่เคียงข้างนะครับ เพราะว่าสำคัญจริงๆนะฮะ คือหลายตอนที่ผ่านมาเนี่ยเราได้พูดถึงการดูแลสุขภาพ การรักษานวัตกรรมใหม่ๆของโรคไตไปนะฮะ แต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันและมักถูกมองข้ามไปก็คือบทบาทของครอบครัวและผู้ดูแลในการช่วยเหลือผู้ป่วยโรคไต วันนี้ฮะเรามาทำความเข้าใจกันหน่อยครับว่าครอบครัวและผู้ดูแลควรมีบทบาทอย่างไรบ้างนะครับ อันดับแรกต้องให้กำลังใจก่อนเลยเพราะว่าท่านเหนื่อยจริงๆนะฮะแล้วก็ ต้องขอชื่นชมเลยนะครับที่ท่านอยู่ดูแลผู้ป่วยโรคไตนะครับถือว่าเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่เสียสละมากๆนะครับก็ขออนุโมทนาบุญก่อนไว้ได้ที่นี้ด้วยเลยนะฮะถือว่าเฮ้ยมันเหนื่อยมันเหนื่อยจริงๆอ่ะเออนะเออนะครับโอเคครับมาดูกันครับว่าครอบครัวของผู้ป่วยโรคไตเนี่ยจะช่วยทำให้ผู้ป่วยโรคไตมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็ทำให้ชีวิตของท่านมันไม่รู้สึก suffer มากจนเกินไปอย่างไรนั่นเองนะครับข้อแรกคือนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเป็นกำลังใจครับ คือโอเคครับญาติผู้ป่วยโรคไตท่านท่านไม่สามารถรักษาผู้ป่วยโรคไตได้อยู่แล้วครับเพราะว่าก็ต้องเป็นหน้าที่ของแพทย์ใช่ไหมเพราะนั้นหน้าที่ของเราคือรักษาทางใจนะฮะกำลังใจนั่นเองนะฮะการเจ็บป่วย เรื้อรังอย่างโรคไตเนี่ย มันไม่ได้ส่งผลแค่ทางกายนะแต่มันส่งผลทางใจรุนแรงมากนะครับ มากๆเลยนะครับครอบครัวผู้ดูแลเนี่ยมีบทบาทสำคัญมากนะครับไม่ว่าจะเป็นกำลังใจความเข้าใจนะฮะความรักนะครับแล้วก็ คือผู้ป่วยเนี่ยเขาก็จะหงุดหงิดง่ายกว่าปกติโดยเฉพาะช่วงแรกแต่ช่วงหลังๆเขาก็จะมากลับมาเป็นปกตินะฮะแต่ช่วงแบบช่วงแรกที่เขายังมีเขาเรียกว่า อ่า reaction กับยังไม่ยอมรับกับภาวะที่ต้องฟอกไตอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีหลากหลายนะฮะช่วงนี้ก็ขอให้อดทนไปก่อนนะฮะก็ บางครั้งนะฮะการพูดคุยก็ ก็ฟังเขาไว้ <laughs> ฟังเขาไว้แล้วก็เออออืมอ่าอะไรแบบนี้นะครับอย่าไปตัดสินว่าสิ่งนั้นถูกสิ่งนั้นผิดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ใจของผู้ป่วยเขากำลังแบบเปราะบางมากๆเราก็ฟังแล้วให้กำลังใจว่าเอออ่ะลุยไปสู้ๆคือคำว่าสู้ๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะ เราก็เข้าใจว่ามันมันก็คงจะช่วยอะไรไม่ได้มากแต่จริงๆแล้วมันมันมีประโยชน์กับผู้ป่วยโรคไตมากมากกว่าคำทะเลาะเบาะแว้งแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น ก็ อันนี้แนะนำเลยนะครับจะช่วยทำให้ผู้ป่วยไม่รู้สึกว่ากำลังแบบอยู่ในโลกใบนี้คนเดียวนั่นเองนะครับแล้วก็จะทำให้เขามีแรงใจแล้วก็กลับมาอยู่เป็นใช้ชีวิตเหมือนคนเดิมมีความสุขแบบเดิมได้ไม่นานจนเกินรอแน่นอนนะครับผมเห็นเนี่ยบางคนเนี่ยหลังจากฟอกไปเนี่ยเดือนสองเดือนเนี่ยกลับมา happy ใช้ชีวิตแบบปกติมีความสุขช่วยเลี้ยงลูกช่วยเลี้ยงหลานได้สบายมากไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ข้อที่สองคือช่วยเรื่องของอ่าอาหารนะครับการเลือกอาหารการติดตามการรักษานัดแพทย์เพราะบางที ญาติของเราเริ่มอายุเยอะเนาะการกินยานะครับการจัดยาเอ่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเตรียมยาตามเวลานะครับก็เดือนหนึ่งหรือสัปดาห์หนึ่งเราก็เตรียมครั้งหนึ่งนะฮะแบบนี้จะเป๊ะมากนะครับ แล้วก็เรื่องของการไปพบแพทย์ตามนัดเนี่ยเราก็มีตารางไว้ให้สังเกตอาการผิดปกติแล้วก็จดไว้ว่าอาการแบบไหนผิดปกตินะครับคือพวกนี้พอเราทำครบวงรอบแล้วเนี่ยมันจะเริ่มชินแล้วมันก็จะไม่ยากขึ้นแล้วตัวเราก็จะรู้สึกไม่ทุกข์ทรมานมากเกินไปแล้วผู้ป่วยก็จะ มีสุขภาพแข็งแรงดีด้วยนะครับก็จะทำให้เราเหนื่อยน้อยลงถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้ป่วยเริ่มไม่สบายเยอะขึ้นหรือว่ามีโรคแทรกซ้อนไอ้คนที่เหนื่อยสุดเนี่ยก็คือคนเฝ้านี่แหละเพราะฉะนั้นคือเราดูแลเขาให้ดีในช่วงในช่วงที่เขาสบายยังไม่เป็นอะไรมากเนี่ยมันจะมันจะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นนั่นเองนะครับข้อที่สามคือเรื่องของการเรียนรู้และทำความเข้าใจเกี่ยวกับโรคไตร่วมกันเหมือนที่ท่านฟังอยู่เนี่ยนะฮะอันนี้สำคัญมากนะฮะการมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องจำเป็นมากๆนะฮะไม่ใช่แค่ตัวผู้ป่วยเองรวมถึงครอบครัวผู้ดูแลเนี่ยสำคัญมากๆไม่ว่าจะเป็นอาการนะครับวิธีรักษาตอนนี้ทำอะไรอยู่รักษาแล้วจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างผ่าตัดเส้นฟอกไตแล้วต้องดูแลอะไรบ้างนะครับต้องมาหาหมอเมื่อไรนะครับอะไรที่บ่งบอกว่าต้องมาหาหมอด่วนนะครับพวกนี้จะทำให้เขาเรียกว่าทุกอย่างนะครับดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นตัวโรคไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับเพราะนั้นเนี่ยสำหรับญาตินะครับ ถ้าสงสัยอะไรก็อย่าลืมถามคุณหมอที่ดูแลนะครับก็ผมมั่นใจว่าถ้าคุณหมอมีเวลาเขาก็พร้อมที่จะตอบให้แหละอันนี้พูดกันตรงๆนะเพราะบางทีก็คุณหมอก็ไม่ค่อยมีเวลาใช่ไหมเวลาตรวจที่โรงพยาบาล แล้วก็แบบเวลาคุยก็น้อยมากก็อย่างน้อยเนี่ยคลิปทั้งยี่สิบคลิปของผมเนี่ยก็น่าจะช่วยอธิบายหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้นะครับก็ทำมาเพื่อสิ่งนี้แหละ <laughs> นะฮะจะได้แบบเออนะถ้าเกิดไม่มีเวลาคุยกับแพทย์เจ้าของไข้ก็ลองมาฟังยี่สิบคลิปนี้ก่อนก็น่าจะช่วยให้ชีวิตของท่านง่ายขึ้นนั่นเองนะครับก็ สุดท้ายแล้วก็ยังต้องขอแบบชื่นชมนะครับสำหรับญาติของผู้ป่วย นะครับที่ต้อง คอยดูแลนะครับอะไรหลายๆอย่างก็ถือว่า ท่านเสียสละมากๆก็ขออนุโมทนาบุญให้ท่านณที่นี้ด้วยนะครับคือสุดยอดจริงๆนะครับโอเคครับแล้วก็เหมือนเดิมครับถ้าท่านมีปัญหาอยากปรึกษาอยากตรวจเส้นฟอกไตนะครับหรือมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการผ่าตัดเส้นฟอกไตนะครับการดูแลผู้ป่วยที่ผ่าตัดเส้นฟอกไตแล้วหรือว่าเส้นเลือดมีปัญหาอะไรท่านสามารถแอดไปที่ ไลน์ at Doctor Top Store ได้นะครับไอ้ at Doctor Top ได้นะครับเพื่อนะครับนัดหมายฟรีนะครับไม่มีปัญหาเข้ามาตรวจกับผมได้ฟรีหมดไม่ต้องผ่าตัดกับผมผมก็ตรวจให้ฟรีนะฮะไม่ได้ซีเรียสเลยเลยนะฮะหรือผ่าตัดจากที่อื่นแล้วเออมีปัญหาต้องการการแก้ไขก็แวะมาคุยกันก่อนได้นะครับ happy เราค่อยผ่าด้วยกันไม่ไม่ซีเรียสเลยนะครับคือมาตรวจมาคุยอะไรเงี้ยฟรีหมดอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นจะผ่ากับผมหรือไม่ผ่ากับผมผมก็ยินดีตรวจคนไทยทั้งโลกใบนี้แน่นอนเช่นกันนะครับโอเคครับแล้วมาเจอกันใหม่ครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งสวัสดีครับบ๊ายบาย